โฮย่าค่ะ ใบรูปหัวใจ ใบหนึ่งจะอยู่ได้นานเป็นเดือนๆเลยนะคะ อันนี้ประมาณสามเดือนแล้ว ใบเริ่มแตกแปลว่าเขาแก่จัด นะแล้วก็จะหมดอายุ อันนี้หมดอายุแล้วค่ะ นี่หมดอายุแล้ว มันก็จะเหี่ยวเฉาไป เราต้องมีใจสำรอง เราต้องเปลี่ยนใหม่นี่ค่ะ เราก็มีใจใบใหม่ เดี๋ยวมาเปลี่ยนใบหนึ่งจะอยู่ได้อีกประมาณสามเดือนสี่เดือน แล้วแต่อากาศนะคะ อันนี้คือเอาไปห่อ ห่อกับกาบมะพร้าวแช่น้ำ ห่อไว้นะคะ แล้วก็ค่อยเอามาลงกระถาง นะคะ เรามีใจสำรองเมื่อเวลาผ่านไปใจมันต้องเปลี่ยนค่ะนี่ค่ะ เรามีใจสำรองเยอะแยะเลย นะเป็นกระถางกระถางนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ออกมาอันนี้คือแบบด่างในมีลายใบด่างข้างในนะคะ สวยงามนี่ค่ะ อันนี้ยังอ่อนอยู่นะคะ ยังไม่ได้ ต้องเอาไว้อย่างนี้ก่อน อันนี้แก่แล้ว อันนี้ใช้ได้แล้ว แก่แล้วเขาจะใบหนา แข็งแรง อันนี้ก็แก่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ เก็บมาห่อกาบมะพร้าวแช่น้ำใส่กระถาง นี่เราซื้อเข้ามานะคะ ต้นมาเป็นกระถางแบบนี้เลย เป็นกระถางอย่างนี้เลย แล้วมันก็จะแตกก้านยาวขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะแตกใบใหม่มาให้เราเปลี่ยนเรื่อยๆล่ะค่ะ มัน เวลาผ่านไปใจต้องเปลี่ยนนะคะ มันเป็นธรรมชาติค่ะ เราก็มีไว้ใจสำรอง นี่ค่ะ ใครชอบ มันจะเพลิน มันจะให้ความรู้สึกที่ดี แล้วเขาเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ เนี่ยตั้งไว้ในบ้าน ตั้งไว้บนโต๊ะ โต๊ะทำงาน เขาจะปล่อยออกซิเจนมา เพื่อฟอกอากาศให้เรา มันจะรู้สึกสดชื่น เขียวสวย สวยงามค่ะ ใครชอบเนี่ย สั่งได้นะคะ มีขายใน แอปออนไลน์ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ อันนี้ก็ซื้อเข้ามานะคะ สั่งมาจะมาแบบนี้เลย มาแบบนี้เลย แต่อันนี้สั่งมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วมันงอกใหม่ อันนี้คือส่วนที่งอกมาใหม่ สวยงามค่ะ สดชื่น เพลิดเพลิน ความสุขทางใจค่ะ